รักษาต้นหว้าเอาไว้ครับ ต้นว่าต้นว่ายอดกฐินก็งามงามครับ เต็มไปหมด มีแต่ป่ากฐินครับเนี่ย กฐินริมทางครับกฐินริมทาง ผมไม่ได้กฐินริมรั้วนะ เป็นแบบนี้แหละครับ นี่ก็เป็นทางออกไปนะครับเนาะ เป็นสวนลำไยเด้อทุกคนเด้อ วันนี้ก็ นี่ก็บ่อน้ำผมครับ เข้าพรรษาแล้วก็ คือเห็นแหละครับว่าเต็มครับเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆทุกคน ธรรมดาเข้าพรรษาน้ำเต็มบ่อครับ เป็นแบบนี้แหละครับ นี่ก็เป็นทางออกไปนะครับเนาะ เป็นสวนลำไยเด้อทุกคนเด้อ วันนี้ก็ เป็นแบบนี้แหละครับ นี่ก็เป็นทางออกไปนะครับเนาะ เป็นสวนลำไยเด้อทุกคนเด้อ วันนี้ก็ว่าครับก็ต้องรักษาเขาไว้กินลูกเลยครับ ผมว่า เดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง มีต้นว่าด้วย นี่ครับ ต้นว่าด้วยครับเด้อเนี่ย ต้นว่าเนี่ยต้นไงเหรอครับ ครีเอเตอร์เขาเด้อทุกคน เพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ชาวเรียวเราทุกคนครับที่กำลัง ตามล่าสะสมเวลานะครับเนาะเฮ้ย อยากสิปวดหัว บ่ได้น้ำครับ มีต้นหว้าอยู่ต้นหนึ่งครับ จะขึ้นมาได้จังได ต้นจะไปเอาไอ้ หลังบ้านที่ผมเคยไปเอาอะมาสมทบครับ กำลังขึ้นครับ อยากได้ไอ้ ครับทุกคน ไปถึงสวนลำไยแล้วครับเดินไปเลย พาชมบรรยากาศทุกคน ขอให้เพื่อนเราทุกคน ประสบผลสำเร็จกันกันครับ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับผม ให้กำลังใจกัน บรรยากาศจะเป็นแบบนี้แล้วเพื่อนๆเอ้ยทุกคน ฟ้าก็เป็นแบบนี้นะครับแดดมั่งอึมครึมมั่งนะครับเด้อนี่เห็นแดดบ่ ผมให้เบิ่งแดด ชมบรรยากาศตอนเช้าครับบรรยากาศตามริมทางครับเด้อ มีดอกไม้นั่นเลยครับทุกคนเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้ ไปสวนเฮานะครับ ไปป่าลำไยครับทุกคน ครับผมทางกับทางระบบนะครับผม ยืนยันตัวตนกับเพื่อนๆทุกคนครับ เพื่อนๆมานี่ก็ จะพาเดินครับ ไปสวนเฮานะครับ ไปป่าลำไยครับทุกคน ให้กำลังใจ เพื่อนๆชาวกะ เสีย เสียหายนะครับเนาะทุกคน กลัวหายอย่างเดียว บรรยากาศหนาว่าครับก็ต้องรักษาเขาไว้กินลูกเลยครับผมว่า เดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง มีต้นว่าด้วย นี่ครับต้นว่าด้วยครับต้น ต้นว่าเนี่ยต้นไงเหรอครับครับผมทางกับทางระบบนะครับผม ยืนยันตัวตนกับเพื่อนๆทุกคนครับ เพื่อนๆมานี่ก็ จะพาเดินครับ ชมบรรยากาศตอนเช้าครับบรรยากาศตามริมทางครับเด้อ มีดอกไม้นั่นเลยครับ ทุกคนเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้หน่อไม้ครับ หน่อไม้ทุกคน เบิ่ง อันนี้ก็ทิ้นริมทางครับยอดงามงามทุกคนเบิ่ง คอมเมนต์ที่ตอบซ่าตอบเร็วกะ วุฒิพงศ์ก็ตอบเหมือนเดิมนะครับ เด้อ ตอบเพื่อนๆเข้าเหมือนเดิมนะครับ คือเก่าแล้วครับ ช้าหน่อย วุฒิพงศ์ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน ประสบผลสำเร็จครับ พี่น้องเราทุกคน ชาวเรียวชาวครีเอเตอร์นะครับเนาะ สู่ไปน้ำกันครับกะ เสีย เสียหายนะครับเนาะทุกคน กลัวหายอย่างเดียว บรรยากาศนา ให้กำลังใจ เพื่อนๆชาวเป็นแบบนี้แหละครับ บรรยากาศรอบบ้าน นี่ครับ อากาศก็เป็นแบบนี้ทุกวันนะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกครับ ผ่าฝนนะครับเนาะ มันก็จะเขียวชอุ่มสวยงามจริงๆงามอีหลีครับผมทางกับทางระบบนะครับผม ยืนยันตัวตนกับเพื่อนๆทุกคนครับ เพื่อนๆเมื่อนี้ก็ จะพาเดินครับ ทักทายเพื่อนแค่นี้นะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ นี่กับบ่อน้ำผมครับ เขาพรรษาแล้วกะ คือเห็นแล้วครับว่าเต็มครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆทุกคน ธรรมดาเขาพรรษาน้ำเต็มบ่อครับ เป็นแบบนี้แหละครับ บรรยากาศรอบบ้าน นี่ครับ อากาศก็เป็นแบบนี้ทุกวันนะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกครับ สวัสดีครับวุฒิพงษ์ลุนละวงศ์ครับ จากชลบุรีครับผม ยืนยันตัวตนครับ กับ เอ ไอ กับคุณมาครับ แล้วก็จะติดลูกเลยครับทีนี้ ไอ้พวกข้างๆต้องฟันออกครับ เบียดเบียนกันเนี่ย รักษาต้นหว่าเอาไว้ครับ ต้นว่าต้นว่ายอดกระถินนะเดี๋ยวไปเอาไอ้ หลังบ้านที่ผมเคยไปเอาอะมาสมทบครับ กำลังขึ้นครับ อยากได้ไอ้ คอมเมนต์ที่ตอบซ่าตอบเร็วกะ วุฒิพงศ์ก็ตอบเหมือนเดิมนะครับ เด้อ ตอบเพื่อนๆเข้าเหมือนเดิมนะครับ คือเก่าแล้วครับ ช้าหน่อยว่าครับก็ต้องรักษาเขาไว้กินลูกเลยครับ ผมว่า เดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง มีต้นว่าด้วย นี่ครับ ต้นว่าด้วยครับเด้อเนี่ย ต้นว่าเนี่ยต้นไงหรอครับ ใกล้ถึงสวนลำไยแล้วครับ ทุกคนเอ้ย พาเดินถึงสวนลำไยครับผม ขอบคุณเพื่อนๆครับ ขอบคุณทุกท่านครับเด้อให้กำลังใจวุฒิพงศ์ตลอด อยากสิปวดหัว บ่ได้น้ำครับ มีต้นหว่าอยู่ต้นหนึ่งครับ จะขึ้นมาได้จังได ต้น เป็นแบบนี้แหละครับ นี่ก็เป็นทาง ออกไปนะครับเนาะ ถึงสวนลำไยเด้อทุกคนเด้อ วันนี้ก็ แล้วก็จะติดลูกเลยครับทีนี้ ไอ้พวกข้างๆต้องฟันออกครับ เบียดเบียนกันเนี่ย รักษาต้นหว่าเอาไว้ครับ ต้นว่าต้นว่ายอดกระถินนะ ใกล้ถึงสวนลำไยแล้วครับทุกคนเอ้ย พาเดินถึงสวนลำไยครับผม ขอบคุณเพื่อนๆครับขอบคุณทุกท่านครับเด้อให้กำลังใจวุฒิพงศ์ตลอด สวัสดีครับวุฒิพงศ์ลุนละวงศ์ครับ จากชลบุรีครับผมยืนยันตัวตนครับ กับ เอ ไอ กับคุณมาครับ คอมเมนต์ที่ตอบซ่าตอบเร็วกะ วุฒิพงศ์ก็ตอบเหมือนเดิมนะครับเด้อ ตอบเพื่อนๆเข้าเหมือนเดิมนะครับ คือเก่าแล้วครับ ช้าหน่อยหน่อไม้ครับ หน่อไม้ทุกคน เบิ่งทางไลฟ์ผมไป นะครับเนาะทุกคน ไป ไปเรื่อยๆครับ เบิ่งกล้วยครับ แล้วก็จะติดลูกเลยครับทีนี้ ไอ้พวกข้างๆต้องฟันออกครับเบียดเบียนกันเนี่ย รักษาต้นหว้าเอาไว้ครับ ต้นว่าต้นว่ายอดกระถินนะ ใกล้ถึงสวนลำไยแล้วครับทุกคนเอ้ย พาเดินถึงสวนลำไยครับผม ขอบคุณเพื่อนๆครับขอบคุณทุกท่านครับเด้อให้กำลังใจวุฒิพงศ์ตลอดโดยปีนี้ครับ ได้แค่นี้แหละครับ เท่าที่เห็นนี่แหละทุกคนเอ้ยคอมเมนต์ที่ตอบซ่าตอบเร็วกะ วุฒิพงศ์ก็ตอบเหมือนเดิมนะครับเด้อ ตอบเพื่อนๆเข้าเหมือนเดิมนะครับ คือเก่าแล้วครับ ช้าหน่อยให้กำลังใจกัน บรรยากาศจะเป็นแบบนี้แล้วเพื่อนๆเอ้ยทุกคน ฟ้าก็เป็นแบบนี้นะครับแดดมั่งอึมครึมมั่งนะครับเด้อนี่เห็นแดดบ่ ผมให้เบิ่งแดด ใกล้ถึงสวนลำไยแล้วครับทุกคนเอ้ย พาเดินถึงสวนลำไยครับผม ขอบคุณเพื่อนๆครับขอบคุณทุกท่านครับเด้อให้กำลังใจวุฒิพงศ์ตลอด สวัสดีครับวุฒิพงศ์ลุนละวงศ์ครับ จากชลบุรีครับผมยืนยันตัวตนครับ กับ เอ ไอ กับคุณมาครับขโมยมาเอาเหรอครับ เวลาเบื่อเผลอเลยนะครับมีคนผ่านมา เอามาอยู่บ้านอย่างที่เนาะครับทุกคน เร็วบ้างนะครับเนาะ กะ ตอบคือเก่าเด้อทุกคนเด้อ ไปเรื่อยๆครับหมุนมาทางนี้ครับ สบายสบายสไตล์วุฒิพงศ์ครับ โชคดีทุกท่านครับผม เฮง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  ขอให้เพื่อนเราทุกคน ประสบผลสำเร็จกันกันครับ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับผม ให้กำลังใจ เพื่อนๆชาว สวัสดีครับวุฒิพงศ์ลุนละวงศ์ครับ จากชลบุรีครับผมยืนยันตัวตนครับ กับ เอ ไอ กับคุณมาครับ เป็นแบบนี้แหละครับ นี่ก็เป็นทาง ออกไปนะครับเนาะ ถึงสวนลำไยเด้อทุกคนเด้อ วันนี้ก็ครับผมทางกับทางระบบนะครับผม ยืนยันตัวตนกับเพื่อนๆทุกคนครับ เพื่อนๆมานี่ก็ จะพาเดินครับริมทางครับ ผู้ใดว่าดอกไม้ริมทางมันมีค่านะครับเด้อ ความสวยงามของเขาก็มีครับทุกคน งามเลยครับ เบิ่งครับทุกคน ชมบรรยากาศตอนเช้าครับบรรยากาศตามริมทางครับเด้อ มีดอกไม้นั่นเลยครับ ทุกคนเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้ สบายสบายสไตล์วุฒิพงศ์ครับ โชคดีทุกท่านครับผม เฮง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  เป็นแบบนี้แหละครับ นี่ก็เป็นทาง ออกไปนะครับเนาะ เป็นสวนลำไยเด้อทุกคนเด้อ วันนี้ก็ ชมบรรยากาศครับ